มาครับผมเมนูแซ่บๆของเราวันนี้นะครับเป็นก้อยข้าวปุ้นด้วยครับผมหรือว่าก้อยขนมจีนใส่น้ำปลาร้านะทุกคนนี่ น่ากินมากครับกินกับแคบหมูแล้วก็บักถั่วเหมือนเดิม ไปครับมาครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปกินแซ่บๆนะครับผมที่ช่องทางเพจ Facebook ติบข้าวใหญ่ช่อง YouTube นะครับหรือว่าจะเป็น TikTok นะครับผมติบข้าวใหญ่ทั้งสามช่องทางนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดถูกใจนะครับกดติดตามทั้งสามช่องทางด้วยนะครับผมมาทุกคนเมนูวันนี้แซ่บๆของเรานะครับผมแซ่บแน่นอนวันนี้ นี่ทุกคนหลายๆคนที่แบบว่ายังไม่เคยกินเนาะก็อาจจะแบบว่าไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับอันนี้เป็นเมนูที่แบบว่า ตอนเด็กๆนะหรือว่าตอนโตนี่แหละเออด้วย ผมก็ทำกินบ่อยเหมือนกันนะครับจะเป็นเมนูหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะเป็นเมนูก้อยข้าวปุ้นนะครับเป็นก้อย <laughs> เป็นก้อยขนมจีนหรือว่าก้อยข้าวปุ้นนะครับที่ใส่น้ำปลาร้านะครับผม ส่วนผสมมันก็จะมีเป็นอ่าขนมจีนเนาะแล้วก็พริกผงนะครับหรือว่าพริกป่น ข้าวคั่วนะครับแล้วก็น้ำปลาร้าน้ำปลานะครับ มาแต่ผมแนะนำเป็นน้ำปลาที่พรสนะครับผมรสมันแบบว่ามันสีนัวนะ <laughs> มาทุกคนและที่ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็นแคบหมูนะครับแล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับผมหรือว่าจะเป็นผักอะไรก็ได้นะที่คนที่ทุกคนแบบว่าชอบมาเนาะเออมาครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็เตรียมกับข้าวกับปลานะครับผมของกินแซ่บๆมานั่งกินไปพร้อมๆกันนะครับรอลากับไปครับผม มาสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่แล้วก็คนดูใหม่ทุกคนเลยนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ เออไม่ใช่สิคนดูเก่าแล้วก็คนดูใหม่นะครับผมก็สวัสดีกันทุกคนนะครับผมไป มา ขออนุญาตใช้ส้อมแล้วกันนะวันนี้นี่ครับผมอืม จะเป็นก้อยขนมจีนนะครับหรือว่าก้อยข้าวปุ้นเลยครับ ส่วนผสมนะครับก็ อย่างที่ผมบอกแหละใครอยากแบบว่าอยากลองกินนะยังไม่เคยกินอยากลองก็จัดได้เลยนะครับผมนี่ทุกคนหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ มาครับผมกินข้าวแซ่บๆนะ อืม อืม แซ่บเพื่อกอครับ พอดีกินตัวคือกันครับผม อืม โอ้เด็กการอยู่ ใส่กับนี่ด้วยทุกคนแค่หมูนี่มา นะครับ พันอย่างนี้เลย อืม เดือดการขนาดครับผม ชอบ นี่เนี่ยแคบหมู ใส่เข้าไปครับ มักหลายอะใส่หลายด้วยครับผม พอค่ำหันละ นี่มาครับกินข้าวทุกคน แซ่บๆอืม อืม ใส่แบบทั่วเข้าไป เข้ากันปั้นเนาะ อืม อืม โอ้เด็ดการแห้งครับผม วันนี้ก็อากาศร้อนเหมือนเดิมนะโคตรร้อนเลยทุกคน สามสิบเก้ามั้งกรุงเทพเนี่ย อืมอร่อย อืม หลายคนก็จะบอกว่า ก้อยข้าวปุ้น แล้วก็แบบว่าสูตรที่ผมทำ หลายคนอาจจะแบบว่าไม่เคย เห็นเนาะหรือว่าไม่เคยได้ยิน <laughs> อันนี้มันเป็นสูตรที่ แม่นะครับผม เคยทำให้กินตอนช่วงประมาณประถม แต่มันแสบหนะ เลยกินหอดเสมอเนี่ย <laughs> กินถึงทุกวันนี้ครับผม นี่ครับผม เพื่อความอร่อยถ้าเป็นหมูกรอบด้วยนะน่าจะสุดยอดเลย นี่คู่กัน อื้อหือ อื้อหือ โอ้ใส่ถั่วเข้าไปคือแบบ มันพอดีมาก โอ้แซ่บขนาดครับ ใครแบบว่าชอบอะไรแซ่บๆอาหารอีสานเนาะ ยังไม่เคยลองกินสูตรนี้ก็จัดด้วยครับผม สำหรับสูตรก็ต้นคลิปเนาะผมจะบอก ส่วนผสมอยู่นะครับผม สำหรับอะไรวะ <laughs> ปริมาณใส่ปรุงเนาะ โอ้ สร้างมันเถอะสันทั้งสี่เลย อืม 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 เสียเพื่อเราครับไม่ได้กินด้วย <coughs> สีเหมือนแล้วครับผม <coughs> จะหมดแล้วแป๊บนึงข้าวเดียวสีเหมือนแล้ว มา ขอใส่ยังสีด้วยครับ ใส่อันนี้เลยแหละ <coughs> มาครับผม น่าจะ สีเหมือนแล้วครับมา อืม อืม เออช่วงนี้มันเป็นช่วงปิดเทอมใช่ไหมทุกคน เห็นถามป้าที่ขายของนะ คือเด็กเด็กน้อยอยู่ในช่วงปิดเทอมเนาะ น้องๆคนไหนนะครับผมที่ช่วงปิดเทอมแล้ว ไม่มีอะไรดูก็ไปดูช่องพี่ก็ได้นะ <laughs> ใครที่แบบว่า ชอบของกินแซ่บๆอะไรเงี้ย เผื่อแบบว่าจะเป็นไอเดียหรือว่า ไปกินมาดูแล้ว อยากกินตามนะคิดอะไรไม่ออก อืม อืม ยอดครับครับ โอ้ก็อร่อยเหมือนเดิมนะครับแซ่บคือเราเลยครับผมจะสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอกินแซ่บๆแบบนี้นะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจนะครับผมกดติดตามทั้งสามช่องทางเลยนะครับจะเป็นเพจ Facebook นะครับช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok นะครับจะเป็นชื่อเดียวกันทั้งหมดเลยชื่อว่าช่องติบข้าวใหญ่นะครับผมยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปต่อไปจะกินอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับเจอกันคลิปต่อไป